ให้ทายครับว่าถาดนี้ราคาเท่าไหร่ สวัสดีครับวันนี้กินเซ่บกับ 2 ก็อยู่กันที่ร้านยำวอนเซ่บครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านยำวอนเซ่บในวันธรรมดานะครับ คนหนาแน่นพอสมควรเลย และเมนูที่ลูกค้าสั่งกันเกือบทุกโต๊ะก็จะเป็นเมนูนี้เลยครับยำรวมวอนเซ่บราคา 399 บอกเลยว่าได้เยอะมากๆเลยครับ มีทั้งแซลมอนไข่ปลาเรียวเซียว และหอยนางรมสดๆ ตัวบัลเริ่มบัลเริ่มเต็มเต็มๆปากช่ำๆเต็มเต็มๆคำไปเลยครับงำเขาให้ และในส่วนของน้ำยำเลือกความเผ็ดได้ตามใจชอบเลยนะครับ มีทั้งแบบใส่น้ำปลาร้าและไม่ใส่น้ำปลาร้าเลือกได้ตามใจชอบเลย และนี่เลยเมนูที่ชอบมากกอไก่ล้านตัวเลยครับ ชื่อเมนูปูม้าแก้ผ้านั่นเองพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆตอนราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปในเนื้อปูบอกเลยว่ากลืนน้ำลายดังเอื้อกเลยครับ มาครับเนื้อปูม้าคำโตๆมาห่ำเขาให้ครับอื้อหือสุดยอดเลยครับ เมนูนี้ราคา 900 บอกเลยว่าคุ้มมากครับ ตามด้วยหมึกผัดน้ำดำหมึกไข่สดๆ ไข่แน่นๆ เต็มๆคำเลยครับ เมนูนี้ผมแนะนำถ้ากินกับข้าวสวยบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ และในส่วนของราคาหมึกผัดน้ำดำก็จะอยู่ที่ 250 ครับ ใครที่กินเมนูนี้เช็คฟันตัวเองด้วยนะครับว่าดำไหม ต่อด้วยข้าวผัดทะเลจานใหญ่หมึกปู เนื้อปูกับปลาหมึกเยอะมากๆครับ จานนี้ราคา 200 บาทจ้า และนี่เลยครับเมนูชุ่มคอหมึกไข่นึ่งมะนาวไว้ซดร้อนๆเลยครับ ในตัวหมึกก็จะรู้สึกถึงรสชาติความสดเลยครับ ไข่หมึกแน่นๆฉ่ำๆเลย ก่อนกินอะไรร้อนๆก็เป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวลิ้นพองจ้า อื้อหือสุดยอด เมนูนี้ไม่สั่งไม่ลองไม่ได้แล้วครับ ราคาอยู่ที่ 220 บาทจ้า ขออนุญาตกินต่อนะครับ สั่งมาเยอะจนโต๊ะข้างๆ เริ่มมองแล้ว ใครมาเที่ยวบางแสนลองแวะดูบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า